อ๋อจะเล่นน้ำ อ๋อน้องจะเล่นน้ำนะทุกคน ไป อ๋อนี่ไง
ตาม
นี่ไง
นะ
อันนี้พ่อ อันนี้อะไรอ่ะ
เหรอ
เมีย อ๋อ อันนี้แล้วก็น้องดอกไม้เหรอ โอเค
แต่จะไม่รู้
นอนแช่ตัวสบายเลยนะ
ไม่ใช่กับพี่น้อง
ไม่เอาไม่เฟี้ยงพี่นะ ชอบไหม เป็นไร ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank เช่นเคยนะทุกคนนะวันนี้เนี่ยผมกะว่าผมจะไม่มาหาน้องทาซานกับพี่ยมแล้วนะเพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้ 6:18แล้วนะครับที่ผมไม่มาเนี่ยไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าวันนี้น้องดอกไม้เนี่ยงี่เง่ามากดีนะที่น้องดอกไม้เนี่ยงี่เง่าตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินยังไม่มืดนะครับ ผมก็เลยต้องพาน้องดอกไม้เนี่ยมาหาพ่อเขานะดูดิ อยู่ข้างหลังผมเนี่ย เหมือนงี่เง่าแล้วก็เหมือนแบบมีอาการดื้อมากเลยนะครับทุกคนผมพูดอะไรก็ไม่ฟังบอกว่าจะไปหาพ่ออย่างเดียวดูดิ นู่นอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะต้องมาสวัสดีก่อน อย่าเฟี้ยงพี่นะ
สวัสดีค่ะ
เอาไหม
สวัสดีค่ะ
คิดถึงพ่อเหรอ คิดถึงพ่อนะทุกคน ถ้าคิดถึงพ่อผมก็ต้องพาไปหานะดูดิก้าวเล้าเอามุงเอาไม้เฟี้ยงแล้วอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะพาไปหาพ่อนะเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่อีกรอบหนึ่ง ถามหน่อย วันนี้ไปเรียนสนุกไหม สนุกไหม มีเพื่อนป่ะ เพื่อนเยอะไหม มาเร็วมาถ่ายกล้องก่อนเร็วไม่งั้นไม่พาไปหาพ่อนะ ดูเถอะปะไม่งั้นไม่พาไปหาพ่อนะ
นะ อะ
เดี๋ยวพาไปหาพ่อ โอเคไหมวันนี้ไปเรียนสนุกเปล่า
นะ
โอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่มันจะมืดครับไป ไปข้างหน้าเลย เร็วเร็ว
นี่ก็
ทุกคนดู
ผมกับพี่แฟนก็จะพาน้องดอกไม้ไปหาพ่อน้องครับทุกคน
นู่นไง
โอเคนู่นไงใช่ใช่ มันมืดแล้วยังจะมาอีก
No.
น้องเถียงด้วยนะ
น้องจะมาหาพ่อให้ได้เลย
อืม ไม่รู้ว่าพ่ออยู่หรือเปล่านะถ้าพ่อไม่อยู่ก็ต้องกลับกับพี่นะ น้องโนแล้ว ไม่รู้ในโรงเรียนเขาสอนอะไรนะโนกับผมโอ้ยดูรีบวิ่งใจเย็นๆเดี๋ยวล้ม
พอดีใจเขาจะไปเล่าเรื่องที่เขาได้ไปเรียนหรือเปล่า
เขาน่าจะไปเล่าเรื่องที่ได้ไปเรียนหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะไปบอกพ่อเขาด้วยวันนี้ น้องดอกไม้นี่ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงอนันตยาบางนะทุกคนใช้นามสกุลผมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะที่สนับสนุนแล้วก็ให้ผมเนี่ยได้ให้น้องดอกไม้ได้เข้ามาในสามหลักทะเบียนบ้านของผมนะครับ เดี๋ยวค่อยๆลงดอกไม้ ค่อยๆลงค่อยๆลงโอ้โหจะลงอะไรไวขนาดนี้ เดี๋ยวก็หล่นหรอก น่าจะคิดถึงจริงอ่ะเพราะว่าไม่ได้เจอกัน 2-3 อาทิตย์แล้วอ่ะเป็นเดือนแล้วอ่ะทุกคน
ใช่
มืดก็มืดแล้วดูดิ ในป่าเริ่มมืดแล้วแต่ในกล้องเนี่ยยังไม่ค่อยมืดนะ ดูเดินน้ำไม่ห่วงอะไรเลยชอบไหม อ้าวทำอะไรกันอ่ะ เนี่ยทำอะไรกัน ขี้พอมาอาจจะเที่ยวพูดอาจจะดื้อขี้ โอเคโอเค
นะ
น้องราชาลงมาทำอะไรกันอ่ะ
มา จับไป
เป็นไงถ้าเจอพี่ FC ทำไงน้องทาซาน
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับเป็นไง ดีใจไหมได้เจอพ่อแล้ว ฮะ ดีใจไหม
บ้าน คิดถึงพี่ไหม
มาทำอะไรกันน้องทาซาน
มาวัดดูเต้น
อ๋อมาวาดรูปเล่นโอ้โห
พี่หรอก
วาดรูปอะไรกันเนี่ย
พี่ไม่ได้มาหานานเลย
อาจารย์วาดอันนี้
ไหน
พี่ยงวาดอันนี้
อ๋อ ก็ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคลิปเนี่ยน้องดอกไม้งี่เง่าจริงๆเขาจะมาหาพ่อเขานะ
ใช่
ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราก็ได้
อ๋อจะเล่นน้ำ อ๋อน้องจะเล่นน้ำนะทุกคน ไป อ๋อนี่ไง
ตามไม่คุยกันเลยนะ
นี่ไง อันนี้พ่ออันนี้อะไรอ่ะ
จำเราไม่ได้เหรอ
เมีย อ๋ออันนี้แล้วก็น้องดอกไม้เหรอ
เรียกตาตามจริงๆนะ
โอเค
แต่จะไม่รู้
อาจารย์จำพี่นันได้เปล่า
ทาซานไม่อยากคุยกับพี่นันด้วย
อาจารย์ไม่ได้ดี
ไปเล่นน้ำกันเลยไป เล่น ให้สมใจกันเลยทีเดียว
พี่แจ๊ค
ครับ
ตา
อาบเลยอาบเลย
ตาตอนที่เราพูดกันเรียนได้แล้ว
อ๋อทาซานสอนพูดพี่โยมได้แล้ว โอเค
พี่ลองพูดด้วย เดี๋ยวเขาจะแปลให้ฟังพี่ลองพูดดิ
โอเค อ้อมีเรีย
พี่โยมเขามีตัวอะไร ข้าว
ถูกต้องใช่กินข้าวถูกต้อง
พ่อพี่ตัวอะไร
ดอกไม้ถอดรองเท้าก่อนนะเดี๋ยวรองเท้าหาย ถอดรองเท้าก่อนเดี๋ยวรองเท้าหาย โอเคเล่นน้ำได้เลย น้องดอกเอาอาบเลยอาบเลย น้องดอกไม้ชอบนะทุกคน ถ้าน้องดอกไม้มีความสุขผมก็มีความสุขด้วยนะ ผมอยากให้น้องเนี่ยได้มาหาพ่อบ้างนะครับ
พี่แปลว่าอะไรพี่ อาจารย์
ชอบเปล่า ชอบนะ ยังไงหายดื้อยังอาบน้ำเสร็จต้องกลับกับพี่นะ
อาจารย์ ทำอะไรอยู่ทางร้าน เมื่อดาซานจะมีเพื่อนบ้านนี่แบบลืมเลย แบบลืมเพื่อนหมดเลย
ทาซานเขาไม่ได้ลืม อะไรอ่ะ ไม่เล่นน้ำเหรอ รองเท้าหล่น ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวชิบหายแล้ว อ้าว เดี๋ยวไม่เดี๋ยวให้พ่อไปพ่อรองเท้าน้องลูกลูดอะนู่น อ้าวรองเท้าบอกแล้วให้เก็บดีๆเดี๋ยวเก็บบนบกนะ พ่อว่ายน้ำไปแล้ว ทาซานหนาวเปล่า เดี๋ยวพี่แฟงเล่นน้ำด้วยนะแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม
อาจารย์
อาจารย์ต้องเล่นตรงนี้พอแล้ว
อะไรนะ นี่รองเท้า โอเค น่าไปเก็บบนบกไปดอกไม้โอเคเก็บไว้นี่นะ นี่
อาจารย์ ทำอะไรอยู่
อาจารย์
ดำน้ำ
น้องดอกไม้มีความสุขมากๆเลยนะครับ มาได้มาอยู่กับพ่อแบบนี้ ผมก็มีความสุขแทนน้องนะ อะไร อาบน้ำเลย
สบายไหมน้องดอกไม้
ชอบน้องชอบ
สนุกไหม อาจารย์เป็นไรบ้าง
เดี๋ยวกล้องเปียกเดี๋ยวกล้องเปียก
จะจะไหนกล้อง
ไปไหนน้ำมันลึกไม่ไป ดอกไม้ไม่ไปน้ำมันลึกโอ้โหสนมากเลย นอนแช่ตัวสบายเลยนะ ไม่เอาไม่เฟี้ยงพี่นะ
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
ไปไหนอีก เอาไปวาดอะไรอีกล่ะ ดูทาซานกับพ่อนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเล่นน้ำด้วยดีกว่า เพราะว่า พี่ๆจะได้ FC พี่ๆ FC ทุกคนจะได้ดูจะๆโอ้ยอย่าเฟี้ยงหินมา
น่ากินเลย
เอาไปทำอะไรอ่ะ เขียนอะไร
ไม่รู้บ้าง
อ๋อ
เนี่ย
พี่โดนพี่ทาซานนะพี่ทาซานแกล้งน้องนะไม่เอาน้ำเข้าหู
พี่ไป พ่อเป็นพ่อเหรอ โอ้พ่อ
อุ้ยน้องทาซานโดนพี่แฟง
อาจารย์ ทำไมดื้อจัง อาจารย์
ฮะ
อาจารย์ไปอยู่บ้านพี่ไหม
เดี๋ยวนี้ทาซานชวนไปไม่ไปแล้วทาซานไม่ไปบ้านพี่เหรอ ไปอยู่อีกเปล่า
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วเหรอ
อาจารย์น่าจะไม่ไปแล้วเพราะเขามีเพราะดอกไม้ไม่อยู่กับเพื่อนแล้ว
จริงน้องทาซานมีเพื่อนแล้วน้องทาซานก็เลยไม่อยากไปแล้วล่ะ
ใช่ อาจารย์มีเพื่อนแล้ว ไม่อยากจะไปเลย
อะไรอ่ะ จะทาผิวตัวเองให้เลอะทำไมดูน้องดอกไม้มาเขียนผมอีก เอาเข้าไป เอาเข้าไป เขียน เขียน
นะ
จะเขียนอะไรอีกฮะ ไม่เอามันเลอะ ใช่มันเลอะน้องทาซานไม่เฟี้ยงหินดิพี่แฟรงค์เปียกหมดแล้วเนี่ยโทรศัพท์ก็เปียกเดี๋ยวพี่ FC ไม่ได้ดูคลิปนะ
บอกเรียกหมดแล้วอาจารย์
No.
no อะไรล่ะไปโรงเรียนใครสอนละ no อ่ะ วันนี้น้องดอกไม้ก็กลับมาพูดโน่โน่กับผมเกือบทั้งเย็นเลยนะ ก็เลยงอแงคิดถึงพ่อหรือเปล่า เอ้ยพ่อ เอ็นน้องดอกไม้ได้เรียนแล้วนะรู้เปล่า ใช่ใช่ได้เรียนแล้ว ได้เรียนแล้ว ใช่ใช่ ใช่ใช่ ผมลืมบอกเลยนะ น้องดอกไม้ได้เรียนแล้วอ้ายไม่กิน
ใจไหมดีใจไหมเอาน้องดอกไม้ดีใจไหม
น้องดอกไม้ทิ้ง ใช่ ใช่ได้เรียนแล้ว ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก ใช่ โน่โน่อะไรทั้งวันล่ะ วันนี้ก็โน่โน่ทั้งวันละ ไปเดี๋ยวพี่แฟรงค์ไปอาบน้ำด้วย ทาซานเอาไหมโอเคไปเล่นน้ำกันตรงนู้นกัน ก็ทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปอาบน้ำเป็นเพื่อนน้องดอกไม้นะเพราะน้องดอกไม้เนี่ยมาขีดเขียนผมให้เลอะนะผมรู้เลยน้องเนี่ยอยากให้ผมอาบน้ำด้วยก็เลยมาขีดเขียนผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปอาบน้ำกับ พี่โยมแล้วก็น้องทาซานแล้วก็น้องดอกไม้นะทุกคนไป ดูสิเดี๋ยวนะ ชอบไหม เป็นไร ชอบไหม ชอบไหม ไปอีก
ทุกคนผมบอกเลยว่า น้ำมันสดชื่นมากอะน้องนัน
เย็นเย็น
สดชื่นไหม
มันสดชื่นมากแล้วก็เย็นมากอะ น้ำสะอาดน้ำธรรมชาติ มาที่รัก
วันนี้เหมือนน้องดอกไม้จะมีความสุขน่าดูนะครับทุกคน จากที่น้องดอกไม้เลิกเรียนแล้วก็แบบพาน้องดอกไม้มาเล่นน้ำกับพ่อเขาเขาน่าจะมีความสุขมากๆเลยแล้วก็ จากที่น้องดอกไม้ได้เข้าเรียนด้วยนะ
ไหนว่ายน้ำดิว่ายน้ำยังไง ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำ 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 ชอบไหมว่ายว่ายว่าย โอเค เรียกเหรอ โอเค โอ้ยกีฬา อ่ะ
เหมือนน้องดอกไม้จะมีความสุขมากๆเลยนะทุกคน เหมือนผมดูผมก็มีความสุขไปด้วยนะทุกคน
อะไร ไหนสาวหัวดิ เดี๋ยวกลับไปต้องสาหัวแปรงฟันรู้ป่ะ
ไม่
นี่ นี่
No.
ไม่โน่ดิ
No.
กระโดดไหม กระโดดไหมกระโดด
อาจารย์นอน ตัวที่
นะ ไปไหน
ครับ 1 2 3 5 6 6 6 7 7 7 8 9 10 เจ๊ พี่ลมจะกลับแล้ว
ฮะ ฮะ
พี่ลมจะกลับแล้ว
ดูเรื่อง โอเค
อยากกลับเหรอ โอเคโอเค
พี่ลมบอกพี่ลมหนาว
โอเคโอเค
ก็
ตอนนี้ก็เหมือนพี่ลมจะแบบ
ตอนดูไหม ตอนไหม
หนาวแล้วนะทุกคนเหมือน
พี่รอพี่
ทาซานกับพี่ลมจะกลับขึ้นไปบนเขาแล้วนะครับผม ตอนนี้ ก็น้องดอกไม้ก็ได้อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หนาวไหมพี่ลม หนาวเหรอทาซานกลับแล้วเหรอ จะกลับแล้วเหรอพี่ลม
ดอกไม้มันจะมืดแล้วลูก
ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะทุกคน
ดอกไม้จะมืดแล้วนะลูก
ดูบรรยากาศนะ
จะไม่ขึ้นเหรอ no น้องดอกไม้ไปเรียนภาษาอังกฤษมาแน่ๆวันนี้ no no กับผมทั้งเย็นแล้ว นี่รองเท้านี่รองเท้าใส่รองเท้าก่อนนะ
No.
เดี๋ยววันหลังพี่พามาหาพ่อใหม่รู้เปล่า
No.
นะ
No.
ไม่โนสิครับ
จะจับแล้วนะครับ
อ๋อทาซานจะกลับแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ทาซานกลับแล้วเหรอ
โอเค
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะ
เดี๋ยว อีกไม่นานพ่อตาซานจะลงมาซ่อมบ้านแล้ว
อ๋ออีกไม่นานพ่อทาซานจะลงมาซ่อมบ้านแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
มาซ้อมตรงนี้ใช่ไหมทาซาน
โอเค
ใช่ลงมาซ่อมตรงนั้น
โอเค เดี๋ยวพี่จะมาหานะ
ที่น้ำต้องช่วยนะ
โอเค
พี่นาต้องช่วยอีกโอเค
ถ้าทาซานสร้างบ้านวันไหนพี่แฟรงค์มาบอกด้วยนะเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะมาช่วยสร้าง
เดี๋ยวมาช่วยซ้อม โอเคป่ะ
ดอกไม้ใส่รองเท้าเร็ว
โอเคบ๊ายบาย
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเรียกพูดกลับบ้าน
พี่นายแล้ว
นะครับบ๊ายบาย
ก็
พี่นาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
เอาละครับทุกคน
ครับ
อ้าวดอกไม้โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมก็เพจชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็สวัสดีนะครับขอบคุณมาก
กว่าโคเจ ก็วันนี้ก็น้องทาซานก็จะกลับแล้วนะ โอเคน้องดอกไม้มากับพี่ไป ไม่ร้องนะคะ โอเคไหม โอเคนะบ๊ายบายพ่ออย่าง บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ไป ก็ทุกคนครับยังไงวันนี้ก็ผมต้องพาน้องดอกไม้กลับแล้วนะเพราะว่าได้เวลาแล้วมันจะมืดละทุกคนดูแบบเนี้ยในกล้องเนี่ยมันยังไม่ค่อยมืดนะแต่สถานการณ์จริงเนี่ย มันจะมืดแล้วนะครับทุกคนถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะกล้องยัง
No.
ไม่โนสิเดี๋ยววันหลังพามาใหม่โอเคไม่หวัดดีก็ไม่หวัดดีทุกคนไปละ